สวัสดีครับ ส่องพระในบ้าน วันนี้มาชมเหรียญสายใต้กันครับ พระเกจิสายใต้ เหรียญนี้ทองแดงรมดำครับ เก็บได้อย่างสวยงามทีเดียว เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะครับ หลวงพ่อสงฆ์ ครับ จังหวัดชุมพรครับ ยังสวยนะครับยังสวย นี่ด้านหลังเหรียญครับ วัดเขาพ่อตา จังหวัดชุมพรครับ ด้านหน้ารูปหลวงพ่อเต็มองค์ครับ รูปแบบไม่เหมือนใคร ลุงยังเต็มเหรียญครับ สภาพยังสวย ครับ หลวงพ่อยังคมชัดครับ สวยงาม ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับช่องส่องพระในบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ